ไทยตัวแทนฮีโน่ก็ยินดีต้อนรับ
รถยนต์ค่ายต่างๆ และผู้จำหน่ายอะไหล่รถยนต์
ครับ
ค่ะ และลำดับถัดมานะคะ ขอเรียนเชิญรองจังหวัดนครปฐมเขตสองขึ้นกล่าวต้อนรับขอเรียน
ภาครัฐและภาคเอกชนจะก้าวสู่ความเป็นผู้นำ
ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านมากนะคะ
Transport and Logistics Association has played a pivotal role. In doing so, it has Logistics Association and shares a smile.
ท่าน สินธพแก้วพิจิตร
ทางสมาคมที่ก็ได้เจอปัญหาของสมาชิกเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการพัฒนาที่
โอ้โห
ความโลกนะคะ เราทุกคนก็จะได้มีความเป็น
ใช่ครับถ้าเราพูดถึงรถบรรทุกในวันนี้นะครับผมแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าลูกค้าโดยส่วนใหญ่
เริ่มด้วยกับทางนะคะแบรนด์ วาว
พิเศษเลยสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทดอกเบี้ยพิเศษค่ะ สองจุดสี่เก้าเฉพาะในงานเท่านั้น
สู่เลยความเป็นอีซูซุครับคือสถาบันให้